ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับครูปุ้ยอีกนะคะ ครูวสุธันย์ พันธ์คูณนะคะ วันนี้จะมาสอนในเรื่องของสระเอียในวิชาภาษาไทยนะคะ ก่อนจะสอนนะคะ ก็จะมีนิทานมาฝากเด็กๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่านิทานเรื่องนั้นมีชื่อว่าอะไร นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 89 เลยนะคะ ในหน้า 89 จะมีนิทานที่ครูปุ้ยจะสอนนะคะนิทานเรื่องนั้นมีชื่ออยู่ว่าไก่แจ้กับเหยี่ยวนั่นเองนะคะ มีไก่แจ้อยู่2ตัวนะคะ ตีกันเพื่อแย่งที่หากินกันนะคะ ไก่แจ้ตัวที่แพ้ก็หนีเข้าไปซ่อนอยู่ในยุ้งข้าว ส่วนไก่แจ้ตัวที่ชนะก็บินขึ้นไปโกงคอขันอยู่บนกำแพงด้วยความ ลำพองใจนั่นเองนะคะ พอเหยี่ยวบินผ่านมานะคะ ก็เห็นว่าไก่เนี่ยกำลังยืนอยู่นะคะ ไก่ตัวที่ยืนอยู่ก็คือไก่แจ้ตัวที่ชนะ ก็เลยคาบเอาไก่แจ้ตัวที่ชนะเนี่ย ไปกินเลย สุดท้ายแล้วไก่แจ้ตัวนั้นก็ตายลงไปนะคะ เพราะว่าโดนเหยี่ยวโฉบไปกินแล้วนะคะ สุดท้ายตัวที่แพ้ก็มีชีวิตอยู่นะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อเราชนะ ก็อย่าประมาท เมื่อเราทำอะไรสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง ก็อย่า คิดว่าตัวเองจะต้องสำเร็จไปตลอดว่าจะไม่มีวันพลาดพลั้งนะคะ เราต้องคิดเสมอว่าหากวันหนึ่งที่เราพลาด หากวันหนึ่งที่เรา ไม่สำเร็จ เราพลั้ง เราเผลอนะคะ ก็อาจจะทำให้บางสิ่งบางอย่างของเราหลุดมือไป เพราะฉะนั้นอย่าใช้ชีวิตแบบประมาทนะคะ ทีนี้ จบนิทานแล้วครูปุ้ยก็จะมีคำถามท้ายนิทานมาถามนักเรียนกันนะคะ ถามว่า ถ้าไก่แจ้ทั้งสองตัวไม่ทะเลาะกัน เรื่องจะเป็นอย่างไร เราไม่ต้องคิดเลยว่าถ้าไก่แจ้สองตัวเนี้ยไม่ทะเลาะกัน เขาก็จะหากินด้วยกันได้อย่างมีความสุข ใช่ไหมคะ ก็จะไม่เกิดการแย่งที่ทำมาหากินกันใช่ไหมคะ ก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ใช่ไหมคะ ก็มีความสุขใช่ไหมคะ ก็ดูแลกันเป็นเพื่อนกันดูแลซึ่งกันและกันใช่ไหมคะ ก็แบ่งกันกินใช่ไหมคะ เสร็จแล้วจบแล้วนะคะ พอ พอเรื่องของไก่แจ้จบนะคะครูปุ้ยก็จะเข้าสู่การเรียนกันเลยนะคะ เรื่องที่ครูปุ้ยจะสอนก็คือเรื่องสระเอียนะคะสระเอียเป็นสระเสียงยาวนะคะนักเรียนลองออกเสียงคำว่าเอียอยู่ดูสิคะว่ามันยาวจริงๆนะคะเอียโอเอียไปจนถึงไหนถึงไหนเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของสระเอียกันบ้างนะคะ สระเอียก็จะประกอบไปด้วยสระเอตัวแรกเลยใช่ไหมคะเขียนไว้ด้านหน้าพยัญชนะต้น ต่อไป ส่วนประกอบตัวที่2ก็คือสระอีนะคะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นและตัวสุดท้ายก็คือ ตัวยอยักษ์นะคะเขียนไว้ด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะ ถ้า เขียนสระเอียนะคะถ้ามีตัวสะกดตัวยอยักษ์ ก็ยังอยู่ไหมคะ ก็ยังอยู่นะคะเพราะฉะนั้น วิธีการเขียนสระเอียเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ การเขียนสระเอียเราจะต้องเขียนสระเอก่อนนะคะ สระเอเรารู้จักเขียนกันแล้วนะคะเพราะว่าเราเขียนกันมาแล้วนะคะ พอเขียนสระเอเสร็จเราก็มาเขียนสระอี ตรงสระอีนะคะตรงที่มีขีดละเอาไว้สีดำๆนะคะก็คือตัวที่เราจะต้อง ใส่พยัญชนะต้นนั่นเองนะคะตัวสุดท้ายก็คือตัวยอนะคะก็คือตัวยอยักษ์นั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อเราเขียนสระเอียเสร็จเราก็จะมาฝึกอ่านกันนะคะ คำแรกอ่านพร้อมกันเลยนะคะปอเอียเปียลอเอียเลีย ขอเอียเขียเขียเอกเขียตอเอียเตียเตียโทเตีย กอเอียเกียชอเอียเชียซอเอียเสียสอเอียเสียฮอเอียเฮียพอลอเอียเพลียงอเอียเงียเงียเอกเงีย นอเอียเนียเนียเอกเนี่ยตอเอียเตียเตียเอกเตียบอเอียเบียเบียโทเบีย พอลอเอียเพลียเพลียโทเพลีย อันนี้จะอ่านเป็นสองพยางค์นะคะคำสุดท้าย ตรงนี้จะอ่านยากหน่อยนะตรงนี้มันจะมีฉอนำลอนะคะก็จะอ่านเป็นชออะชะก่อนแล้วก็จะเป็นหอลอเอียเหลียไม้เอกเหลี่ยก็จะอ่านเป็นเฉลี่ยนะคะเฉลี่ยนะคะ คำต่อไปนะคะทอเอียเทียเทียนอเทียนคอเอียเคียเคียวอเคียวสอเอียเสียเสียมอเสียม ขอเอียเขียเขียงอเขียง ขอเอียเขียเขียดอเขียด กวเอียเกวียเกวียนอเกวียนคำนี้จะเป็นคำควบกล้ำนะคะ จะเป็นคำควบกล้ำที่อ่านแล้วมันจะออกเสียงเป็นคำคำเดียวนะคะกวนะคะอ่านว่ากวเอียนอเกวียนนะคะ ทีนี้เรามาดูคำข้างล่างกันนะคะ ปอเอียเปียเปียกอเปียก รอเอียเรียเรียกอเรียกชอเอียเชียเชียงอเชียงบอเอียเบียเบียงอเบียงสอเอียเสียเสียงอเสียงอเอียเอียเอียงอเอียงขอเอียเขียเขียนอเขียนนอเอียเนียเนียนอเนียนจอเอียเจียเจียนอเจียนพอเอียเพียเพียนอเพียน รอเอียเรียเรียนอเรียนวอเอียเวียเวียนอเวียนกอเอียเกียเกียบอเกียบงอเอียเงียเงียบอเงียบฉอเอียเฉียเฉียบอเฉียบรอเอียเรียเรียบอเรียบลอเอียเลียเลียบอเลียบสอเอียเสียเสียบอเสียบจอเอียเจียเจียมอเจียม นอเอียเนียเนียมอเนียมปอเอียเปียเปียบอเปียมอเปียมไม้เอกเปียมอเอียเอียเอียมอเอียมไม้เอกเอี่ยมตอรอเอียมอ ตอรอเอียเตรียเตรียมอเตรียม นะคะฉอเอียเฉียเฉียดอเฉียดบอเอียเบียเบียดอเบียดอเอียเอียเอียดอเอียดดอเอียเดียเดียวอเดียวขอเอียเขียเขียวอเขียว จอเอียเจียเจียวอเจียว นะคะ ให้นักเรียนเปิดดูบ่อยๆนะลูกแล้วก็หัดอ่านตามคุณครูบ่อยๆนะคะจะได้อ่านเป็นเนาะเสร็จแล้วหน้าที่91เดี๋ยวมาอ่านคำกันเลยนะคะคำแรกตะเกียง ตะเกียบตะเพียน นักเรียนผมเกรียน กุนเชียงไข่เจียวก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยวขอโทษนะคะเกี๊ยวน้ำ นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาอ่านประโยคกันนะคะชาวนาเกี่ยวข้าว แม่ ชอบรับประทานเกี๊ยว เด็กเข้าแถวเป็นระเบียบนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูโลกของความหมายกันบ้างนะคะ เกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวที่พูดเมื่อกี้นะคะ เป็น ของกินชนิดหนึ่งนะคะ ใช้แผ่นแป้งสาลี ตัดเป็นเหลี่ยมเล็กๆ เพื่อที่จะห่อเนื้อสัตว์ หรือว่าห่อลูกชิ้น หรือว่าห่อฮอทดอกนะคะ ตามร้าน ขายลูกชิ้นก็มี แล้วก็มีตามร้านที่ขายบะหมี่เกี๊ยวก็มี ขายก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ ส่วนอันที่สองนะคะ กุนเชียง กุนเชียง ใครชอบกินกุนเชียงบ้างนะคะ ก็คือไส้กรอก เป็นไส้กรอกแบบจีนนั่นเองนะคะ ทีนี้ สนุกยามร่วมกิจกรรมกันบ้างนะคะ เราไปสนุกกัน ปริศนาพาสนุก ดูค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำต่อไปนี้ ตอบให้ตรงกับปริศนา มีคำอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ หน้าที่ 92 นะ คำว่าตะเพียน ตะเพียนคืออะไรคะ ก็คือปลาใช่ไหม ปลาชนิดหนึ่งที่เราชอบเอาไปนึ่งมะนาวนะคะ แจกคุณพ่อคุณแม่กินนะคะ พูดแล้วน้ำลายไหลเลยนะคะ ต่อไปคำที่สองคำว่าตะเกียง ตะเกียงคืออะไร เด็กๆทุกวันนี้รู้จักกันไหมเนาะนะคะ ตะเกียงก็ คล้ายๆคบเพลิงแต่ไม่ใช่นะคะ จะเป็นตะเกียงที่เขาใช้กันในสมัยเมื่อก่อน ใช้ตอนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ต่อไปตะเคียน ตะเคียนก็คือต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อต้นตะเคียนนะคะ ต่อไปตะเกียบ ตะเกียบก็คือไม้สองด้ามคู่กัน ไว้ใช้คู่กันนะคะ แล้วก็ใช้คีบของ ใส่ปาก อย่างเช่น ตะเกียบเอาไว้กินเอาไว้สำหรับกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทีนี้คำถามมีอะไรบ้างคะ ตะอะไรใช้สระเอีย ก็ถามว่าตะอะไรใช้สระเอียนะคะ ตะหนึ่งชื่อเครื่องใช้ให้แสงสว่าง ตะอะไรคะ ตะเกียงใช่ไหม ต่อไปตะสอง วางเป็นคู่คีบอาหาร ตะอะไร เมื่อกี้ตะอะไร ตะเกียบ ตะสามชื่อปลาน่ารับประทาน ตะอะไรเนาะปลา ตะเพียนใช่ไหมคะ <coughs> ตะสี่ ขานเรียกชื่อไม้เนื้อแข็ง เอ่ย ตะอะไรคะไม้เนื้อแข็ง ตะเคียน ก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเรียกว่าตะเคียนนะคะ สำหรับเล่มนี้นะคะ ก็จบแล้วนะ ทีนี้เราจะไปดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ แบบฝึกหัดเรื่อง สระเอียนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือ ไปหน้าที่ หน้าที่96นะคะเปิดไปหน้า96หน้านี้นะคะลูกหน้านี้นะคะ นี่หน้านี้นะคะ ได้แล้วนะคะ สระเอียนะคะฝึกฝนทักษะการดูและก็พูดและก็การฟังด้วยนะคะ ข้อที่1ให้นักเรียนฟังนิทานเรื่องไก่แจ้กับเหยี่ยวใช่ไหมคะเมื่อกี้เราฟังแล้วเนาะ เขาถามว่าเรื่องนี้มีตัวละครอะไรบ้าง มีตัวละครอะไรคะมีไก่2ตัวแล้วก็มีเหยี่ยว1ตัวใช่ไหมคะภาพไหนติ๊กลงไปเลยนะคะข้อที่2ทำไมไก่แจ้จึงทะเลาะกัน ทำไมไก่แจ้จึงทะเลาะกันคะแย่งที่ทำมาหากินแย่งกันเป็นหัวหน้าแย่งไข่กันนะคะข้อไหนคะก็แย่งที่กันทำมาหากินใช่ไหมคะต่อไปข้อที่3อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ไก่ตัวที่ชนะตาย ความลำพองใจนั่นเองนะคะข้อ1ความลำพองใจข้อ2ความเห็นแก่ตัวข้อ3ความกล้าหาญนะคะตอบข้อไหนนะคะ ตอบ ความลำพองใจนะคะข้อที่1ติ๊กไปเลยนะคะต่อไปข้อที่4สถานที่ใดเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่สุดสวนผลไม้ บ่อข้าว บ่อปลาและก็นาข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เกิดที่สวนผลไม้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูหน้าที่97กันบ้าง เรามาดูข้อ2เลยนะคะให้นักเรียนคัดลายมือให้สวยๆเลยมีอยู่4คำนะคะ คัดลงไปเลยนะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็เปิดมาดูหน้าที่98นะคะให้นักเรียนเขียน ตัวสะกด ให้มีความหมายอย่างเช่นอันนี้เป็นรูปของอะไรคะตะเกียบนักเรียนใส่ตัวอะไรลงไปบอใบไม้ใช่ไหมคะต่อไปตัวสะกดตัวที่2อันนี้เป็นรูปของอะไรเตียงตอเอียเตียเตียงงอเตียงแล้วก็ใส่งองูลงไปนะคะอันนี้เป็นรูปของเขียงขอเอียเขียเขียงอเขียงใช่ไหมคะอันนี้เป็นรูปนักเรียนนักเรียนตัวอะไรสะกดคะนออะกอนักรอเอียเรียเรียนอเรียนต่อไปภาพสุดท้ายชาวนาเขาทำอะไรกัน ชาวนาเขาเกี่ยวข้าวกันแล้วเขียนยังไงคะกอเอียเกียเกียวอเกี้ยวเกียวเอกเกี่ยวอ่านว่าเกี่ยวข้าวนะคะ ต่อไปข้อที่4นะคะ ข้อที่4ให้นักเรียนเขียนคำสระเอียเนี่ยค่ะ คำที่1ซอเอียเสียเสียมอเสียมเขียนไปนะคะข้อที่2คอเอียเคียเคียวอเคียวใช่ไหมคะ ข้อที่3ทอเอียเทียเทียนอเทียนนะคะ เสียมครูปุ้ยเขียนให้ดูนะ เสียมนะคะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะดินสอมันไม่คม ดินสอมันไม่คม ไม่ได้ เคียว เคียว เทียน เกวียน กวเอีย นอ เกวียน อันนี้เหลี่ยม หอลอเอียมอเหลี่ยม ไม้เอก เหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สระเสียอา เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ สระเอียเป็นสระเสียงยาว เขียน สระ เอ เขียน ไว้ ไว้หน้า แล้วก็สระอี ไว้บน แล้วก็ยอยักษ์ไว้ หลัง เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนดูค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครเขียนไม่ออกนะ ดูตรงนี้นะลูกนะ ดูตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว เขียนตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ไปดูตรงนี้สรุปกันนะคะ สรุปสระเอียเป็นสระเสียงยาวนะคะ แล้วประกอบไปด้วยมีสระเอ มีสระอี แล้วก็มียอยักษ์นะคะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับครูปุ้ยก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน คาบถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูอีกรอบนะคะ แล้วก็ขยันอ่านหนังสือบ่อยๆนะคะ ยิ่งเราเจอกันน้อยเนี่ย นักเรียนก็จะลืมบทเรียนไปเยอะเลยนะคะ ไม่รู้เมื่อไหร่ว่าจะได้เปิดนะคะ ก็รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ พยายาม อย่าไป อยู่ใกล้ อย่าไปอยู่ใกล้ หรือว่าอย่าไปสัมผัสกับผู้คนหมู่มากนะคะ เพราะว่าเราดูไม่ออกว่าใครติดหรือใครไม่ติดนะคะ ครูปุ้ยก็ยังระแวงตัวเองเหมือนกันว่า เอ๊ะ ติดหรือยัง เอ๊ะ ติดหรือยัง อย่างเงี้ยนะคะ กลัวจะไปติดคนที่บ้านเหมือนกันนะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคาบถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ